สวัสดีครับ ผมชื่อนายกษมา ผางสง่า นักศึกษาคณะครุศาสตร์ สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ต่อไปเป็นการเรียนสื่ออิเล็กทรอนิกส์เรื่อง วัฏจักรต้นสักในโรงเรียนหนองหินวิทยาคม สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ครูจะพานักเรียนไปพบกับต้นสัก นักเรียนพร้อมแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ ต่อไปเรามารู้จักลักษณะทั่วไปของต้นสักกันเลยนะครับ ต้นสักเป็นไม้ผลัดใบขนาดใหญ่ มีลำต้นเปล่าตรง โคนต้นเป็นภูพรเล็กน้อย กิ่งอ่อนเป็นรูปเหลี่ยม เรือนยอดเป็นทรงพุ่มทรงกลม ค่อนข้างทึบ ลำต้นมีความสูงตั้งแต่ 20 เมตรขึ้นไป นักเรียนรู้หรือไม่ครับ ต้นสักมีถิ่นกำเนิดอยู่ในตอนใต้ของประเทศอินเดีย พม่า ไทย ลาว ส่วนที่ติดภาคเหนือของไทย และอินโดนีเซีย สำหรับประเทศไทยนั้น ไม้สักจะขึ้นอยู่เป็นส่วนใหญ่ในป่าเบญจพรรณทางภาคเหนือ และบางส่วนของภาคกลาง วิธีการปลูกต้นสักคือ การปลูกต้นสักประการแรกจะต้องเลือกก่อนว่าจะปลูกด้วยการเพาะเมล็ด ถ้าไม่ตัดรากทิ้งก็จะมีรากแก้ว หรือการปลูกด้วยเหง้า เหง้า คือ เพาะมาแล้ว1 ปี แล้วตัดออกมาเสียบเพื่อปลูกใหม่ เหมือนการปลูกมันสำปะหลัง การปลูกยิ่งห่างยิ่งดี เช่น 4 เมตร ถึง 6 เมตร การคัดเลือกพื้นที่สำหรับปลูกไม้สัก ควรพิจารณาจากปัจจัยต่างๆ ที่เอื้ออำนวยต่อการเจริญเติบโตของต้นสัก และเลือกปัจจัยสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมให้มากที่สุด การเจริญเติบโตของต้นสัก 1. ต้นสักจะเจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่ชุ่มชื้นมากกว่าที่แห้งแล้ง ปริมาณน้ำฝนที่เหมาะแก่การเจริญเติบโต และมีเนื้อไม้งดงามของไม้สักอยู่ระหว่าง 1,000 ถึง 2,000 มิลลิเมตรต่อปี และฝนไม่ทิ้งช่วงนานเกินไปในระหว่างฤดูกาลเจริญเติบโต นอกจากนี้จะต้องมีช่วงฤดูแล้งที่ชัดเจน 3-4 เดือน 2. อุณหภูมิที่เหมาะแก่การเจริญเติบโตของต้นสักอยู่ระหว่าง 25-35 องศาเซลเซียส 3. ต้นสักเป็นไม้ที่ชอบแสงสว่าง ความเข้มข้นของแสงที่เหมาะสมคือ 75-95% ของปริมาณแสงกลางวันที่ได้รับเต็มที่ การปลูกไม้สักจึงไม่ควรปลูกในร่มหรือใกล้ต้นไม้ใหญ่ ซึ่งอาจบดบังแสงแดดได้ การแปรรูปต้นสัก การแปรรูปของต้นสักมีหลายอย่างดังต่อไปนี้ เช่น นำมาสร้างบ้าน ทำหน้าต่าง ประตู และเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งภายในบ้าน แล้วยังสามารถแปรรูปได้อีกหลายอย่างตามความคิดสร้างสรรค์ของช่างออกแบบ นักเรียนรู้หรือไม่ ในอดีตได้กำหนดรอบตัดฟันต้นสักไว้ที่อายุ 60 ปี ภายหลังกรมป่าไม้ได้มีการเปลี่ยนแปลงกำหนดรอบตัดฟันที่อายุ 30 ปี ต้นสักเป็นไม้ที่มีค่าทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะในอดีตเป็นสินค้าที่ส่งออกทำรายได้หลักให้กับประเทศ และยังเป็นไม้พื้นเมืองของประเทศไทยอีกด้วยต่อไปเราจะมาดูวิดีโอวิธีการปลูกต้นสักกันนะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามสื่ออิเล็กทรอนิกส์เรื่อง วัฏจักรต้นสักในโรงเรียนหนองหินวิทยาคม ของพวกเราชาว LRU ด้วยนะครับ โดยผ่านช่องทาง LRU Tube แล้วก็อย่าลืมติดตามกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ